ครับอ่าครับทำให้ถูกเลยครับ ผูกเสร็จแล้วผูกตรงไหนเอ่ย อย่าลืมนะครับ ผูกด้านข้างใช่ไหม เพราะเราป้องกันไม่ให้ปมไปกดที่ต้นคอเรานะครับ ถูกต้องครับ กลัวข้อศอกหลุดจังเลยนะครับ ขมวดแล้วผูกเข้าไป ถ้าเจ็บแขนธรรมดาพอเลยครับเนี่ย เจ็บแขนธรรมดาสบายเลยครับ พยุงแค่นี้พอ แต่ถ้าไหล่หลุดไม่พอนะ ต้องมากกว่านี้นะครับ ไหล่หลุดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ตรงนี้ครับ พี่ตีเนี่ยสบายขึ้น แต่นี่ครับ ยังขยับได้อยู่นะ ยังกางออกได้อยู่ ถึงมันจะหลุดออกจากเบ้าก็ตาม การขยับนิดเดียวคนไข้ปวดมาก คนไข้ที่ไหล่หลุดจะบอกเลยว่าปวดปวดอย่างมากครับพี่อย่าขยับผมเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องล็อกไว้เพื่อไม่ให้มีการขยับเกิดขึ้น การล็อกก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ นี่เลยใช้ผ้าเราผูกเลยครับ ล็อกให้ยึดกับลำตัวไว้ครับอ่าเห็นไหมครับ ต่อไป